ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ลองมาแวะชิม
บะหมี่ชากังราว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  พูดถึงจังหวัดกำแพงเพชรครับหลายๆคนนึกถึงอะไรกันครับแน่นอนว่าต้องนึกถึงกล้วยไข่กันใช่ไหม แต่วันนี้เราไม่ได้พามาชิมกล้วยไข่กันนะครับถึงแม้ว่ากล้วยไข่ที่นี่จะหอมหวานน่าอร่อยก็ตามแต่เราจะพาทุกคนไปชิมอีกหนึ่งของขึ้นชื่อและของอร่อยนั่นก็คือ
เฉาก๊วยชากังราว
บะหมี่แต่จะว่าไปบะหมี่ที่ไหนก็มีใช่ไหมฮะแต่วันนี้เราจะพามาเปิดตำนานบะหมี่ของจังหวัดกำแพงเพชรครับนั่นก็คือบะหมี่ชากังราว
ก็มันเป็นเมื่อก่อนเมืองกำแพงมันชื่อเมืองชากังราวพ่อเขาก็เลยใช้ชื่อบะหมี่ชากังราวพ่อรุ่นอากง
รุ่นพ่อนี่รุ่นที่เท่าไหร่นี่รุ่นที่เท่าไหร่
กง อันนี้ผมถ้าผมรุ่นสามนะครับรุ่นสาม
รุ่นสามแล้วครับผม
เป็นที่นี่ก็ไม่ต้องไปล้างน้ำไม่ต้องอะไรลวกได้เลยเหมือนบะหมี่สดนุ่มกรึบๆมีบะหมี่เกี๊ยวแห้งชามน้ำชามก็ได้ถ้าจะลอง
บะหมี่ชากังราวครับเป็นบะหมี่สดบะหมี่ไข่เส้นเล็กเหนียวนุ่มมันจะกรึบกรึบกรอบๆหน่อยตัวเส้นก็คือทางร้านเขาทำเองวันต่อวันเส้นที่ได้จะสดใหม่ทุกวันเวลาทานจะรู้สึกหอมแป้งหอมไข่ไม่พูดเยอะครับไปชิมกัน รสชาติก็คือครับปรุงมาเรียบร้อยแล้วครับอร่อยเลยทีเดียว มับเข้าให้ นอกจากนี้ยังมีหมูสะเต๊ะที่ปิ้งกันสดๆหน้าร้านเลยครับนั่นก็คือหมูสะเต๊ะนายพลนายพลนี่ไม่ใช่นายทหารมาจากไหนนะครับแต่เป็นชื่อลูกชายของเขาเองรสชาติอร่อยหวานมันนุ่มกินคู่กับบะหมี่ก็คือแสงออกปากเลยทีเดียว ใครที่มาจังหวัดกำแพงเพชรครับอย่าลืมแวะมาชิมบะหมี่ชากังราวกันนะครับบาย